สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องชินชิน Adventure กันอีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะมารีโมเดล กับเพื่อนๆของผมนะ ใช่ ซึ่งตัวแรกผมก็คือชินซันเดย์ทักตันทักตันท่านผู้ชมคงจำเบคอนตัว เอ้ย โลสิ นี่เบคอนตัวนี้ใช่ไหม อันนั้นคือทักตัน ส่วนใส่หมวกคิดมากก็คือซันเดย์ตามที่ผมบอกไปในคลิป ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูยอนะครับผมมีเพื่อนประมาณสัก4 คน ไม่ ผมมีมากกว่านั้น แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ประมาณสัก หลายคนอะ หมูยอจะเป็นคนที่อยากอัดคลิปกับผมอ่ะเนาะ ก็ได้ ผมไม่ได้เป็นคนที่เลือดอะไรเยอะแยะแบบ ความสูงต้องสูงเท่านี้นะ ความสูงต้องสูงเท่านี้นะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ ท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมว่าไอ้เมตรเนี่ยผมสูง เท่าไหร่กันแน่ ผมสูง1 เมตร 39นะครับผม ใช่ พอสามตัวโคตรสูงเลย1 เมตร 39ครับผม ใช่1 เมตร 39แค่1 เมตร 39นะครับผม ซันเดย์1 เมตร 90ฮะ สติ๊กแมนผมจะสูงกว่าผมประมาณสักหลายเมตร1 เมตร 90กว่า1 เมตร 80กว่าไอ้1 เมตร 78นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ